โอเคทุกคนวันนี้มาอยู่กับนายามหรือและปีสาวดาวยัว <laughs> วันนี้มาเล่นนายามกันเพราะว่าสุ่มได้ skin ยามไงอืม skin ลูกเสือ skin นี้มันแถมหมวกด้วยใช่ไหมใช่แหละเออ หมวกลูกเสือ งั้นเรามาดูกันในเกมว่าทุกคนมันจะเป็นยังไง วัดล้างหนึ่ง วันนี้อยู่กับความสามารถ Hero Landing Adrenaline แล้วก็ The Watcher เราไม่ได้เอานักล่าสมบัติมานะ ไม่ได้การมาฟาร์มกะมาจูถามว่าจูเป็นไหมเหอะ ไม่เป็นเลยมึงคนคุก วันนี้ก็กดโซโล่นะเพราะว่าทุกคนไม่อยู่ อีกแล้วเหรอ อีกแรงเหรออีกแรงแรง อะไรวะ นางน่าจะมาเจอมาก่อนในคนคุกมันมาแล้วนี่ไงนี่ไง ตรงนี้มีข้าวสารเสก เดี๋ยวให้เขาไล่กันไปก่อนแล้วแล้วระหว่างนี้เราก็ไปหาของทำพิธีกันเถอะทุกคน อ่าเริ่มเลย ข้างในมียันแน่เลยวะจริงด้วย เดี๋ยวเราเอามาสแตนบายข้างนอกแล้วกันตรงนี้เนาะ มันเดี๋ยวมาเปิดมาเปิดหีบไม้ตรงนี้ก่อนหรือว่ากล่องทองนั่นเอง ตาตอนนั้นก็มียาตานี้ไม่น่ามีมิวมิวหรือเปล่าใช่ไม่มีมิวมิวตานี้มีอ่องซีปิงยามแล้วก็ยูริ อุ้ย อุ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวมาไล่ใครอ่ะ อ้าวไม่ไล่กูเหรอ โอเคแล้วกัน อะไรอะไร เสียงมันดังดีเนาะคนคุก โอเคเราเจอทูบแล้วก็ตะปูพร้อมกัน งั้นมาปัก งั้นเดี๋ยวเราจะปักตรงนี้แล้วกันทุกคนถ้าผีไม่มาดึงเราเวลาแบบเวลาเราปักนะเออ skin นี้ดูเรียบๆมันอุ้ย อะไรอ่ะโอ้มันมาเหรออ้าวโอ้โหกูก็ว่าอยู่โซ่ลอยได้ โซ่ลอยได้มาไล่ใครไล่ยูริมาไล่ยูริ มันน่าจะ อย่านะ จ้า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  เอาเอาตัวนี้แปะไม่ได้เหรอ อุ้ยมันลงตามกูมาเลย มันไล่ซีปิงหรือเปล่าทุกคนน่าจะไล่ซีปิงนะ
แล้วไง
เออไล่ซีปิงจริงๆด้วยแล้วเราเอายาไปสแปมแบบตรงนี้ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ใช่สแปมที่เขาเรียกว่าเออเอาเดี๋ยวเอายานวางให้ตรงนี้แล้วกันเพื่อซีปิงจะลงมาเล่นข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อ้าว ธูปหายไปแล้ว หลายใจ อ่า เออ อีคนคุกคนนี้มันหลายใจอยากจะแจ้ง นางอย่าง skin นี้เท่มากเลยอะชุดแบบดูเรียบๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ ชุดดูเรียบๆแต่กางเกงถามว่าสั้นไหมก็สั้นอยู่ก็ใส่อย่างเงี้ยแหละกางเกง งั้นเรามาสวดตรงนี้กัน อุ้ยอุ้ยสวดแตก โหโหเสียงโซ่ โอ้ยหูหูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนไหมนะโดนไหมนะ ก็โดนอยู่โดนเลยแหละ ไม่มีอะไรทำเหรอจ๊ะ ดูดึงไม่โดนดึงไม่โดนโดนเออตามมาไหมตามมาไหมล่ะ อุ้ยขอโทษสิปิง no sorry จริงๆอันนั้นมาไม่มาไม่มาสต่อได้สต่อได้ มามาเอามันมาเหรอมันมาเหรออ๋อยูริพามาโอ้โหมึงมาไล่กูทำไมเนี่ย มาแล้ว โอ้โหโอ้โหโดนโดนโดนตามมาตามมาตามมาของกูตามมาระวังนะระวังนะ ขึ้นมาบอกวะจะขึ้นมาไหม ไม่น่าขึ้นมาแล้วเนาะ งั้นเราไปสวดต่อตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้นี้ว่าจะสวดไงแต่คนคุกมาพอดีทุกคน สวดไม่ได้เลยอ่ะ ถือว่าตานี้พิธีเราไวมากเลยนะ ไวอยู่นะไวอยู่ อะ เรามาได้แบบพอทีมไงเรากดโซโล่วันนี้เรากดโซโล่ไง เออจุดแล้วหนึ่งพิธี พิธีนี้ พิธีนี้ที่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ยูริพาพี่มาหรือเปล่าเนี่ยฮะ พี่มาดึงข้างหลังกูวีแล้วนะอย่านะ เกียมคิด ห้าสิบแปดน่าจะหกสิบแล้วแหละ หกสิบเก้าแล้ว ตอนนี้ซีปิงก็น่าจะจุกอยู่หรือเปล่าทุกคน น่าจะนะเพราะว่าตอนนี้ซีปิงหนังหน้าแดงแล้ว ตอนนี้ก็ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ก็ เก้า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  ตอนนี้เก้าเก้าแล้วนะทุกคน เก้าเก้าหนึ่ง บอกเพื่อนไปก่อน มันไล่ซีปิงเหรอ เออจริงด้วยทุกคน มันไล่ซีปิงไม่ยอมเลิกเลย แล้วมันก็มาไล่กูแล้ว อ้าว อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อจุดเลยเหรอจุดเลยเหรอโอเคโอเคโอเคจุดเลยจุดเลย อ้าวยังไงกันแน่ ล่าสุดมีคนเถียงกันแล้วหนึ่งว่า <laughs> จุดเลยไม่ได้จุดเลยไม่ได้เดี๋ยวโดนโซน
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
เออมันก็จริงนะเดี๋ยวโดนโซน คนคุกขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคนงั้นเราสวดต่อเลยเนาะ เปิดไมค์ได้ไหม คืออะไร เราไปหนึ่งนะเราไปหนึ่งนะกำลังสวดให้อยู่ อุ้ยมาแล้วอยู่นี่มาแล้วอยู่นี่มาแล้วอยู่นี่ เออมันพัง มันตอนนี้มันก็คนคุกกำลังพังพิธีอยู่นะงั้นเราวิ่งฉีกที่อื่นเลยดีกว่า พิธีตรงนี้ก็จุดไปแล้ว มันเหลือพิธีข้างบนอ่ะทุกคนตอนนี้น่าจะไล่ออกอยู่หรือเปล่าจริงด้วยไล่ออกอยู่ไล่ออกอยู่ ขึ้นไปละมั้งใช่ไหม งั้นเราไปช่วยยูริสวดกันเถอะ ตอนนี้เราจะมีบทบาทแล้วแหละ อ๋อไม่มาโอเคงั้นเราสวดต่อ โอเคจุดเลย อุ้ยเฮียมาพอดีเลย ไม่ทันหรอกจ้า
เอานี่ไปกิน
เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินเลย
เฉย
อุ้ย อะไรอ่ะ
ลองนี่หน่อยเป็นไง
เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน ออกไปออกไปเลยออกไปเลย มันมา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  มันอ้อมเหรอ ใช่ทุกคนมันอ้อมงั้นเราไปข้างล่างดีกว่า อุ้ยออกไปแล้วเหรอ นี่ไงประตู เย้ตานี้กูไม่ได้ฆ่าผีแต่กูยังไงได้อย่างน้อยก็ออกได้เนาะ ถึงตานี้เราจะไม่ได้ฆ่าผีแต่เราก็ออกได้เถอะก็ถือว่าเออชนะรอดสี่ ถึงจะไม่ได้ฆ่าผีก็ตาม หนีสำเร็จทุกคนรอดหมด